สนับสนุนโดย โลกสวยสดใส ขับขี่ปลอดภัย ดื่มเปปทีนทุกวัน เลิกบุหรี่โทรควิดไลน์ 1600
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของลุยข่าวร้อน ลำดับข่าวสำคัญเพื่อไม่ให้คุณตกประเด็นก่อนนอนในคืนวันนี้อยู่กับผมวุฒินันท์ นาฮิมนะครับ วันนี้เราเริ่มต้นด้วยราชาเพลงลูกทุ่งของไทยคุณเป้าสายัณห์สัญญา ซึ่งแม้ว่าขณะนี้ยังอยู่การระหว่างรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงผลงานของอมตะวงการลูกทุ่งไทยคนนี้นะครับได้สร้างผลงานที่เป็นเนื้อหาทางสุนทรียศิลป์ทางเสียงนะครับ เป็นการสะท้อนยุคสมัย และก็พลิกโฉมหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์บันเทิงลูกทุ่งไทยเอาไว้ เขาผู้นี้ได้เติบโตมาในแวดวงการบันเทิงจนเป็นอมตะของไทยได้อย่างไรนะครับ ปฏิตามได้จากรายงานของทีมข่าวบันเทิง คุณคมนพรัตน์ครับ
เพลงลูกทุ่งยุคปี 2516 ลูกทุ่งที่ได้รับความนิยมจะเป็นแนวเพลงหวาน ซึ่งนักร้องที่เปิดตัวในยุคนั้นและประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ก็คือนักร้องหนวดเคราแพะอย่างเป้าสายัณห์สัญญาขวัญใจคนเดิม ก่อนที่ต่อมาเขาจะถูกขนานนามว่าแหบมหาเสน่ห์ โดยเริ่มแรกเพลงจะออกแนวหวานโรแมนติก ตามแนวรุ่นพี่สอนคีรีศรีประจวบที่โด่งดังมาก่อน แต่สอนคีรีโชคร้ายต้องเสียชีวิตไปเพราะอุบัติเหตุทำให้สายัณห์สัญญากลายมาเป็นตัวตายตัวแทน ที่เขาสามารถตั้งวงดนตรีลูกทุ่ง สร้างผลงานเนื้อหา และสุนทรียศิลป์ทางเสียงเพลงสะท้อนยุคสมัย ที่จัดเป็นประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของวงการบันเทิงลูกทุ่งไทย โดยตามความเห็นของสื่อมวลชนที่เชี่ยวชาญสายเพลงลูกทุ่งทั้งบัณฑิต จันทร์ศรีคำ บรรณาธิการบริหารนิตยสารเนชั่นสุดสัปดาห์ และบุญส่งโคชเกรง ผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์คมชัดลึกต่างเห็นเหมือนกันครับว่า สิ่งที่ทำให้สายัณห์สัญญาเป็นอมตะ และถือเป็นราชาเพลงลูกทุ่งของไทย ก็มาจากน้ำเสียงลีลาการร้องและอ้อนแม่ยก อย่างที่นักร้องคนอื่นไม่มี โดยเฉพาะประโยคที่ว่ารักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆ ที่สายัณชอบพูดบนเวทีอ้อนแฟนเพลง ถือเป็นเอกลักษณ์ของสายัณส่วนผลงานเพลงก็ติดหู โดยเอกลักษณ์ด้านการแสดงที่แฟนเพลงสายัณจดจำกันได้เป็นอย่างดีก็คือ หลังจากปล่อยให้ลูกวงเล่นเพลง จนถึงเวลาที่เขาจะออกมาทำการแสดง เขาจะร้องอยู่หลังเวทีจนเกือบครึ่งเพลง ในเพลงเอกที่ชื่อนักเพลงคนจน และพอจบเขาก็จะพูดอ้อนแฟนเพลง ซึ่งเป็นการนำขนบของพระเอกลิเกภาคกลาง มาใช้ในการอ้อนแม่ยกและแฟนเพลงให้ซาบซึ้ง แบบที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน จนสมัยนั้นพวงมาลัยที่มีธนบัตรใบแดงจะท่วมคอสายัณห์สัญญา การงานที่ชุก การแสดงที่เดินสายทุกวัน บทเพลงที่โด่งดังทำให้เขาได้ฉายา สายัณห์สัญญาขวัญใจคนเดิม
และถึงแม้ว่าเราจะพบกันบ่อยครั้ง ตามสถานที่ต่างๆก็ตามที แต่ท่านผู้ชมก็ไม่เคยที่จะเบื่อหน่าย ยังมอบความรัก ให้ความอุปการะกับสายัณห์ด้วยความจริงใจ พระคุณของท่านนั้นสายัณห์ไม่เคยลืมครับ ฉะนั้นจึงคิดว่าโอกาสหน้าครั้งอีกต่อไป ถ้าสายัณห์สัญญามารับใช้ แรงใจของท่าน ที่สายัณห์จะได้รับคงเหมือนกับครั้งนี้ กรุณาให้ความรัก เมตตาและสงสารอุปการะกับสายัณห์ไปนานๆนะครับ โปรดจงคิดซะว่า สายัณห์สัญญานั้น เป็นบุตรหลานของท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติ ไว้อีกสักคนก็แล้วกัน ขอกราบขอบพระคุณครับท่านทั้งหลาย
เป็นนักร้อง ที่มีเสน่ห์ในการร้องเพลงนะครับ เขาอาจจะไม่ใช่นักร้องที่เสียงดีแบบนักร้องประกวดแต่เป็นนักร้องที่มีเสน่ห์อารมณ์เพลงเนี่ยเขาได้ อารมณ์เพลงเพลงทุกเพลงที่ร้องอย่างถ้าอกหักก็มันได้ ฟังได้แล้วอกหักจริงๆอะไรเงี้ยซึ่งนักร้องคนอื่นทำมันก็ได้
เขาเป็นนักร้องลูกทุ่งอีกคนหนึ่งที่ไม่เคยมีรางวัลอะไรนะครับ แต่ว่าการไม่ได้มีรางวัลมาการันตีนั้นไม่ได้หมายความว่าเขาจะเป็นนักร้องที่ ไม่เก่งหรือร้องเพลงไม่ดีนะฮะ ตรงกันข้ามครับพี่เป้านั้นเป็นนักร้องที่ให้ความสำคัญมากกับการ ร้องเพลงในทุกๆบทเพลงของเขานะครับ
ส่วนซุ้มเสียงของสายัณห์ก็สดใส มีการเอื้อนลูกคอแบบเป็นเอกลักษณ์ สามารถร้องเพลงในโทนเสียงสูงได้ไพเราะเพราะพริ้ง เป็นที่ถูกอกถูกใจแฟนเพลงไปทั่วประเทศ ในแนวเพลงลูกทุ่งภาคกลางที่ไม่ใช่แนวร้อยเนื้อทำนองเดียวแบบสมัยนี้ โดยในชาติบันเทิงได้พูดคุยกับนักร้องลูกทุ่งสาวฝนธนสุนทร ที่ฝนเองก็ยังยอมรับครับว่า เธอได้เทคนิคการร้องเพลงของสายัณห์มาเป็นแรงบันดาลใจในการปรับปรุงเทคนิคการร้องเพลงของตัวเองด้วยครับ
เป็นแรงบันดาลใจในช่วงหลังๆก็คือตอนเด็กๆนี่ฝนจะฟังพี่ผึ้งเป็นผู้หญิงอะใช่ไหมคะก็ต้องฟังเพลงผู้หญิงแต่พอเราเริ่มโตขึ้นแล้วเราเริ่มแบบว่าตอนนั้นเป็นเด็กเนี่ยไม่มีตังค์ซื้อเทปหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะฟังตามวิทยุแล้วก็จะได้ฟังเพลงพี่เป้าแล้วก็ว่าอุ๊ยทำไมคนนี้เสียงแบบว่าเพราะจังเลยแล้วก็เอื้อนอะไรอย่างเงี้ยคือมันพลิ้วมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เอาบางจุดบางอะไรเนี่ยมาปรับใช้ในการร้องเพลง ของเราด้วยค่ะถือว่าเป็นต้นแบบ ที่ดีเป็นแบบฝึกหัดที่ดีให้กับนักร้องรุ่นน้องๆรุ่นหลังๆเนี่ยค่ะได้ฝึกฝนตนเอง
โดยสายัณห์สัญญายังคงผลิตผลงานเพลงลูกทุ่งออกมาเรื่อยๆ แต่ในช่วงปี 2525 สายัณห์มีอาการป่วย จนต้องเข้ารับการผ่าตัดเส้นเสียง ทำให้เสียงเสน่ห์ในโทนเสียงสูงแบบนักร้องลูกทุ่งภาคกลาง ต้องกลายมาเป็นนักร้องที่มีเสียงแหบ แต่เขาก็ยังสามารถร้องเพลงได้ จนทำให้ได้ฉายาใหม่ในวงการว่าแหบมหาเสน่ห์ แต่เมื่อความโด่งดังทำให้เขากลายเป็นดาวค้างฟ้าในปี 2527 เขาเริ่มก้าวเข้าสู่วงการภาพยนตร์ ก่อนที่ชื่อเสียงทั้งด้านภาพยนตร์และด้านร้องเพลงจะเริ่มซาลงไปตามยุคสมัย ในช่วงหลังปี 2530 ว่ากันว่าสายัณสัญญาเป็นคนที่มีนิสัยตรงไปตรงมาและมีความคิดที่แปลกแหวกยุคสมัยมีนิสัยไม่แคร์ความรู้สึกของสังคมและแฟนเพลง
ไม่เหมาะสมที่จะเป็นผู้นำ รู้สึกว่าอ่อนแอ อะไรนิดอะไรหน่อยก็ร้องไห้ เห็นคนตกทุกข์ได้ยากร้องไห้ ความเป็นจริงแล้วที่จริงแล้ว
ในยุคแบ่งสี เราจึงได้เห็นสายัณสัญญา
ท่านไม่ใช่เป็นคนที่อ่อนแอ
กล้าที่จะแสดงออกว่าเขาชื่นชอบพันตำรวจโททักษิณชินวัตรถึงขั้นแต่งเพลงให้ทั้งนายกยิ่งลักษณ์และอดีตนายกทักษิณเคยขึ้นเวทีปราศัยของนปก.ที่ท้องสนามหลวง
ท่านนายกยิ่งลักษณ์ ความเป็นจริงท่านคือ บุคคลที่ อ่อนโยนต่างหากเล่า
สนับสนุนให้พันตำรวจโททักษิณกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้ง
แล้วก็เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน
ส่วนตัวเขาก็ได้สมัครเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยด้วยคมนพรัตน์เนชั่นบันเทิงรายงาน
นะครับ มีจิตใจเอื้ออารี มีจิตใจโอบอ้อม เห็นประชาชนคนไทยตกทุกข์ได้ยาก
ขอบคุณคุณคมนพรัตน์นะครับก็ถือว่าอมตะทางเสียงของคุณสายัณห์สัญญานั้นก็ยังเป็นจุดเด่นที่หลายคนนั้นจับตาแล้วก็เป็นตัวอย่างให้กับศิลปินในยุคนี้นะครับ ผมพามาต่อกันอีกเรื่องหนึ่งช่วงนี้ใกล้จะเข้าพรรษาแล้ววันนี้หยุดยาวนะครับ3วันนี้นะครับพบว่าวัดอารามหลวงต่างๆในเขตกรุงเทพมหานครรวมถึงบริเวณปริมณฑลแล้วก็ต่างจังหวัดด้วยตอนนี้ต่างก็จัดเตรียมความพร้อมในการตื่นตัวเพื่อที่จะเฉลิมฉลองในวันเข้าพรรษานะครับแต่ก็พบว่าต่างก็ได้ทำกิจกรรมอย่างหนึ่งคือการนำเทียนเข้าพรรษานั้นมาประกวดประชันกันปรากฏว่าทีมข่าวครับก็ได้พบพฤติกรรมหนึ่งของวัยรุ่นไทยนะครับที่มีความตื่นตัวในวันเข้าพรรษาที่จะถึงนี้มากขึ้นมากขึ้นแต่ว่าจะมากน้อยขนาดไหนนะครับไปติดตามได้จากรายงานของทีมข่าวคมชัดลึกทีวีครับ
เสียงดนตรีจากวงมโหรีและโปงลางถูกนำมาใช้ในการแห่เทียนและรถบุพชาติเนื่องในวันเข้าพรรษาแทนของเดิมที่ใช้วงโยธวาทิตเพื่อเป็นการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมไทยสร้างสัมพันธ์ของชาวชุมชนย่านบางลำพูและยังเชื่อมความสามัคคีระหว่างจังหวัดอุบลราชธานีและกทมที่ปีนี้จังหวัดอุบลราชธานีนำต้นเทียนขนาดสูง 6 เมตรมาร่วมในขบวนแห่ด้วยพร้อมยังนำดนตรีทั้งสองคือวงมโหรีและโปงลางมาผสมผสานสร้างความภูมิใจให้กับเด็กๆที่ร่วมในกิจกรรมนี้
เป็นวันหนึ่งที่เราได้มีโอกาสทำบุญร่วมกับครอบครัวอะไรอย่างนี้ แล้วก็ที่เล่นดนตรีอย่างนี้ก็ มาเพื่อ แห่เทียนอย่างที่เห็นเทียนด้านนู้นนะครับ มาแห่เพื่อเป็นการฉลองที่ยิ่งใหญ่ว่า ให้คนอื่นเขาได้รับรู้วัฒนธรรมของเรา อย่างต่างชาติที่มาเนี่ยก็เห็นเดินมาถ่ายรูปกันเยอะแยะ
มีเพลงลาวดวงเดือน เพลงแขกวรเทศ เพลงช้าง แล้วก็เพลง ยากครับผม
สนุกดีนะครับวันนี้ ก็ภูมิใจครับได้มาเป็นตัวแทนของจังหวัดอุบลราชธานีก็เห็นชาวกรุงเทพเขาสนุกดีก็ ภูมิใจด้วยครับ สนุกด้วยครับ
สำหรับชาวอุบลแล้วเป็นวันที่สำคัญมากเลยครับเพราะว่าเป็นวันที่ทุกคนนะครับชาวอุบลจะร่วมแรงร่วมใจกันช่วยเหลือทำเทียนพรรษาครับผม
และเนื่องในปีนี้เป็นปีมหามงคลโอกาสที่สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกองค์อุปถัมภ์โรงเรียนวัดบวรนิเวศเจริญพระชันษาครบ100 ปีขบวนแห่เทียนพรรษาจึงมีความพิเศษกว่าปีก่อนๆเพราะนอกจากจังหวัดอุบลราชธานีจะมาร่วมในขบวนแห่แล้วเหล่าวัยรุ่นจากโรงเรียนต่างๆก็มากันอย่างพร้อมเพรียงสร้างความประทับใจให้กับผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างมาก
ก็ยังชื่นชมนะชื่นชมชาวพุทธที่ถึงจะมีเรื่องอะไรเขาก็ยังอยากจะทำบุญกับ ศาสนาพุทธที่ พวกเราพยายามที่จะกอบกู้ไว้ให้ในสิ่งที่ดีที่สุดของประเทศ
กรมศาสนาพร้อมด้วยองค์การส่งเสริมพระพุทธศาสนาจึงเชิญชวนให้ชาวพุทธทุกคนร่วมงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา 22-23 กรกฎาคมนี้กิจกรรมที่มีความพิเศษที่น่าจะดึงดูดชาวไทยและต่างชาติคือการแกะสลักเทียนเข้าพรรษาที่จะมีการนำไปถวายที่วัดอารามหลวงในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด ทีมข่าวคมชัดลึกทีวีรายงาน
ขอบคุณทีมข่าวคมชัดลึกทีวีนะครับ วันนี้ยังติดตามบรรยากาศของมหกรรมรถที่จัดขึ้นณศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา ก็คืองาน Fast Auto Show Thailand 2013 นะครับ เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับ ปรากฏว่าที่งานนั้นก็ได้มีการตรวจแล้วก็จับลุ้นเพื่อรางวัลนะครับสำหรับผู้ที่โชคดีในการได้โทรทัศน์จอแบน LED TV 32 นิ้วของ LG ไปนะครับสำหรับผู้โชคดีประจำวันนี้ 5 ท่านนะครับ มีรายชื่อดังต่อไปนี้นะครับ คุณมานะปฐมวิริยะวงศ์คุณสุพรรษาขุนเกลี้ยง คุณไอรินอภิวัฒน์จิติ คุณประวิทย์บุพรามณี และคุณชลิตาชัยชนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศการที่เมื่อช่วงค่ำนะครับได้ผู้จัดงานได้แจกโทรทัศน์ในการ ให้กับประชาชนที่มาร่วมงานในการลงทะเบียนก่อนที่จะเข้าร่วมดูงานมหกรรมรถ ซึ่งงานนั้นวันนี้จัดเป็นวันที่ 3 นะครับ ก็เหลือเวลาอีก 2 วัน วันอาทิตย์นี้เป็นวันสุดท้าย หากคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจเรื่องของการที่จะอยากจะจองรถ หรือว่าทั้งรถมือหนึ่งแล้วก็รถมือ 2 ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ในงานมหกรรมรถ Thailand Fast Auto Show 2013 ที่จัดขึ้นที่ไบเทคบางนานะครับ และช่วงนี้นะครับไปตรวจสอบลำดับข่าวสำคัญที่เกิดขึ้นรอบวันกับลุยข่าวร้อนไทม์ไลน์ครับ 8 นาฬิกานายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรสักการะหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงก่อนการประชุมครม.สัญจรที่อยุธยาแวะตรวจเยี่ยมเขื่อนริมเจ้าพระยาและโครงการปกป้องพื้นที่ปลายน้ำถนนสาย 3477 ป้องกันน้ำเจ้าพระยาเข้าพื้นที่นิคมอุตสาหกรรม 8 นาฬิกา 30 นาทีคนร้ายขับรถปิกอัพหวังขโมยตู้ ATM หน้าธนาคารกรุงศรีอยุธยาสาขากำแพงแสนจังหวัดนครปฐมใช้สลิงผูกตู้กับท้ายรถเร่งเครื่องกระชากเต็มแรงลวดสลิงเกิดขาดเลยเผ่นหนีก่อนมีคนเห็น 9 นาฬิกาสมรังสีวัย 64 ปีกลับถึงพนมเปญแล้วหลังลี้ภัยฝรั่งเศส 4 ปีฝูงชนเรือนหมื่นแห่ต้อนรับราววีรบุรุษเตรียมลุยหาเสียงด้านรัฐบาลกัมพูชายืนยันการยื่นขอพระราชทานอภัยโทษให้สมรังสีไม่เกี่ยวกับการเลือกตั้งทั่วไปที่จะจัดขึ้นในวันที่ 28 กรกฎาคมหรือแรงกดดันจากนานาชาติ 10 นาฬิการัฐมนตรีช่วยมหาดไทยประชาประสบดีเชื่อเหตุป่วนใต้ช่วงเดือนรอมฎอนเป็นความพยายามของกลุ่มอื่นที่เสียความเชื่อมั่นยืนยันรัฐบาลใช้แนวทางสันติวิธีชี้ขณะนี้มีผู้หลงผิดติดต่อขอเข้ารายงานตัวเพิ่มมากขึ้นขณะที่สภาความมั่นคงแห่งชาติทำหนังสือคัดค้านไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอของกลุ่ม BRN ที่ต้องการให้อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาประกาศเป็นพื้นที่ความไม่สงบโดยได้ส่งหนังสือคัดค้านไปมาเลเซียเพื่อส่งผ่านให้กลุ่ม BRN ด้านกอรมนภาค 4 ส่วนหน้ารายงานสถิติการก่อเหตุรุนแรงในเขตเมืองของจังหวัดชายแดนภาคใต้ลดลงเมื่อเทียบกับปี 54 และ 55 ขณะที่ในช่วงเดือนรอมฎอนปีนี้การก่อเหตุรุนแรงลดลงจากปีที่ผ่านมา 10:30 น.ตำรวจชลบุรีจับกุมตัวแดงดีไซเนอร์ผู้ร่วมก่อตั้งโรงเรียนสอนตัดเสื้อกรสยามหลังลงมือฆ่าเพื่อนยัดศพใส่กระเป๋าเดินทางแล้วนำไปโยนทิ้งที่ริมถนนสายพนัสนิคม 11 นาฬิกาสวนดุสิตโพลเผยผลสำรวจความคิดเห็นประชาชนเรื่องความเสี่ยงของประเทศพบว่าความขัดแย้งทางการเมืองความไม่สงบความไม่สามัคคีของนักการเมืองมีความเสี่ยงอันดับ 1 อันดับ 2 ภัยสังคมอาชญากรรมและยาเสพติด 11 นาฬิกาเจ้าหน้าที่ลุยตรวจสวนสัตว์พาต้าหลังนักท่องเน็ตโพสต์ภาพกอริลลาร้องไห้หวั่นถูกทารุณด้านผู้บริหารพาชมสถานที่ยืนยันดูแลสัตว์อย่างดีพร้อมเคลื่อนย้ายสัตว์บางส่วนไปอยู่ที่สวนขยายข้างวัดศรีประวัติจังหวัดนนทบุรี 13 นาฬิการัฐมนตรีแรงงานร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงยืนยันจะเดินหน้าร่างพรบปรองดองอย่างเต็มที่เชื่อจะช่วยสร้างความสามัคคีเพราะทุกฝ่ายได้รับประโยชน์เท่าเทียมกันชี้เปิดสภาสถานการณ์การเมืองจะร้อนแรง 13:50 น.โรงพยาบาลขอนแก่นเอาจริงห้ามสูบบุหรี่ทั้งในและนอกโรงพยาบาลเด็ดขาดหลังพบมีแม่บ้านกลุ่มเสี่ยงรับควันบุหรี่มือสองเป็นโรคทางเดินหายใจเพิ่มเหตุเพราะมีคนในบ้านสูบบุหรี่เป็นประจำหากพบจับส่งตำรวจปรับ 2,000 บาททันที 14:40 น.อุทัยธานีเกิดเหตุหนุ่มใหญ่หลอนเพราะฤทธิ์ยาบ้าคว้ามีดแทงเพื่อนบ้านบาดเจ็บทั้งไม่มีสาเหตุผู้เคราะห์ร้ายเผยรู้ว่ามือมีดประสาทหลอนเพราะเสพยาเสพติดบ่อยแต่ไม่เคยก่อเหตุรุนแรงขนาดนี้ 15 นาฬิกาตัวแทน 4 องค์กรวิชาชีพสื่อยื่นหนังสือถึงกสทช.ขอให้ทบทวนร่างประกาศกสทช.เรื่องหลักเกณฑ์การดูแลเนื้อหารายการโดยเห็นว่าเป็นการกระทำโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายหวั่นกระทบต่อการนำเสนอข่าวที่ไม่เป็นไปโดยอิสระ 15:30 น.รองโฆษกกองทัพบกพันเอกวินไทยสุวารียืนยันกองทัพยังไม่มีการจำหน่ายหรือยกเลิกโครงการใช้เรือเหาะตรวจการในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ตามกระแสข่าวโดยขณะนี้เป็นการประเมินปรับปรุงและซ่อมแซม 16 นาฬิการาชาเพลงลูกทุ่งสายัณห์สัญญาย้ายมารักษาตัวที่โรงพยาบาลพระราม 9 แล้วเนื่องจากทางโรงพยาบาลศรีวิชัยมีเครื่องมือแพทย์ไม่ครบโดยสายัณห์บอกป่วยครั้งนี้ทำใจไว้แล้วพร้อมขอบคุณทุกกำลังใจ
สู้ครับยืนยันครับมาสู้ครับทุกคน
ครับ
สู้ทุกคนโอเคครับ
17:10 น.อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานทำบุญรำลึกผู้เสียชีวิตจากเหตุเฮลิคอปเตอร์ตก3ลำมีผู้เสียชีวิต5รายครบรอบ2ปีเพื่อรำลึกถึงคุณความดีของผู้เสียชีวิตที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความกล้าหาญปกป้องทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน 17:30 น.พายุฝนกระหน่ำถล่มเมืองมหาสารคามทำให้ถนนสายต่างๆเป็นอัมพาตไม่สามารถสัญจรไปมาได้มีน้ำท่วมขังสูงกว่า 60 เซนติเมตร 17:30 น.ศุลกากรฮ่องกงยึดงาช้างได้มากถึงกว่า 2 ตันคิดเป็นมูลค่าในท้องตลาด 66 ล้านบาทนับเป็นการยึดงาช้างครั้งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่ปี 2553 งาช้าง 1,148 ท่อนถูกซุกซ่อนอยู่ใต้ตู้คอนเทนเนอร์ที่ถูกส่งมาที่ท่าเรือฮ่องกงเอกสารระบุว่าสินค้าภายในตู้เป็นไม้แผ่นจากโตโกงาช้างล็อตนี้พยายามเลี่ยงการตรวจจับโดยใช้เส้นทางขนส่งใหม่ผ่านทางโมร็อกโกที่อ้อมมากกว่าเดิมและจากขนาดของงาช้างบอกได้ว่าพวกมันมาจากช้างอายุน้อยกว่างารุ่นก่อนๆ
18 นาฬิกานายกรัฐมนตรีเควินรัฐของออสเตรเลียเปิดเผยวันนี้ว่าผู้อพยพที่เดินทางมาถึงโดยทางเรือจะถูกส่งไปปักหลักที่ปาปัวนิวกินีทำให้พวกเขาไม่มีโอกาสเข้ามาตั้งหลักปักฐานในออสเตรเลียในฐานะผู้ลี้ภัยหลังผู้นำรัฐบาลของสองประเทศตกลงในเรื่องดังกล่าวเรื่องนี้เป็นมาตรฐานที่มีเป้าหมายทำให้ผู้ที่ต้องการอพยพจากประเทศยากจนและมีสงครามไม่อยากเสี่ยงชีวิตเดินทางมากับเรือลำเล็กๆเพื่อจะถูกส่งไปประเทศอย่างปาปัวนิวกินี 18:30 น.ศาลรัสเซียสั่งปล่อยตัวนายอเล็กเซ่ นาวันเนยแกนนำฝ่ายค้านหลังจากที่เมื่อไม่ถึง 24 ชั่วโมงก่อนเพิ่งจะพิพากษาจำคุกเขา 5 ปีในความผิดเกี่ยวกับการยักยอกทรัพย์การปล่อยตัวมีขึ้นหลังฝ่ายอัยการร้องต่อศาลว่าการที่นายวันเนยผู้สมัครเป็นนายกเทศมนตรีกรุงมอสโกแต่ไม่สามารถไปหาเสียงได้เท่ากับเป็นการริดรอนสิทธิ์ของเขาและศาลก็ตกลงตามคำขอของฝ่ายอัยการด้านนายวันเนยบอกว่าเรื่องนี้ชี้ว่าคดีของเขาเป็นเรื่องทางการเมืองล้วนๆ 19 นาฬิกากรมการกงสุลได้ทำหนังสือด่วนที่สุดถึงอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษแจ้งว่าได้เพิกถอนหนังสือเดินทางของนายวิรพลสุขผลหรืออดีตพระเณรคำแล้วในวันนี้หลังจากที่ได้รับการประสานพร้อมสำเนาหมายจับจาก DSI
ส่วนประเด็นข่าวสำคัญในวันพรุ่งนี้นะครับติดตามในช่วงบ่ายโมงนะครับกลุ่มกรีนจัดเสวนาทหารประชาชนและการเมืองเกี่ยวกับอนาคตประเทศกรณีคลิปเสียงนะครับที่อนุสรณ์สถาน 14 ตุลาพอตกช่วงเย็นนะครับขณะที่ทางพรรคประชาธิปัตย์ก็จัดเวทีสัมมนาผ่าความจริงพรรคประชาธิปัตย์ที่โรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์ย่านบางเขนนะครับและทั้งหมดนี้คือลุยข่าวร้อนที่เกิดขึ้นรอบวันวันนี้ขอบคุณผู้ชมทุกท่านสำหรับการติดตามตลอดทั้งวันนะครับผมวุฒินันท์ นาฮิมพร้อมทีมข่าวทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนราตรีสวัสดิ์ครับ